สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชุมชนในหมู่บ้านของโอ๊ตนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวนะครับ มีภารกิจนะครับ ต้องซื้อ2อย่างนะครับ นั่นก็คือสเปรย์สีขาวนะครับ ไว้ฉีดนะครับ เหล็กนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งโอ๊ตอยากไปซื้อหนังสือที่สุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์กำลังใกล้ตกดินแล้วนะครับ แสงทองส่องแสงอำพันนะครับ สวยงาม วัดฮินดู วงเวียน หน้ามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ ชุมชนของโอ๊ตนะครับ ก็จะมีนะครับหอพักนักศึกษานะครับ ที่สวยงามนะครับ ทันสมัยโมเดิร์นอยู่หลายๆ หอพักนะครับ ก็ถือว่าคึกคักและก็สนุกดีนะครับ ตอนดึกๆ ตอนเย็นๆมาก็มีน้องๆนักศึกษา แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เดินในละแวกหมู่บ้านโอ๊ตด้วยนะครับ ช้างเผือกเรสซิเดนต์มีร้านอาหาร ร้านค้า อาคารพาณิชย์นะครับ มีร้านตัดผมนะครับ มีร้านขายกาแฟ และที่สำคัญมีโรงพยาบาลช้างเผือกนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ โรงพยาบาลช้างเผือกเป็นโรงพยาบาลแต่ก่อนนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยมากๆนะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ชาวเชียงใหม่นะครับ อยู่จุดไหนก็จะมองเห็นดอยสุเทพเป็นสีนะครับ เพราะว่าเป็นวิวที่สวยมากนะครับ ทุกมุมเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนฝั่งนู้นจะเป็นถนนช้างเผือกนะครับ ประตูช้างเผือกแล้วก็ตลาดช้างเผือก ส่วนฝั่งนี้จะเรียกว่าถนนโชตนานะครับ แบบวันเวย์มีธนาคารทั้งธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วก็ธนาคารของอิสลามด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่เวลาใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ร้านอาจจะปิดแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับถนนพาณิชย์นะครับ อาคารพาณิชย์เหล่านี้ก็จะมีร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ มีหลาย ๆ ถนนเป็นมนต์เสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ร้านนาฬิกา และร้านตัดผมนะครับ ร้านเหล่านี้เขาก็จะอยู่ติดๆกันนะครับ ซึ่งร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างมีถนนเส้นโชตนามีนะครับ แล้วก็ถนนเส้นสุริวงศ์นะครับ ที่โอกำลังจะไปคือสุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์นะครับ หรือว่าตอนนี้เป็นเอเชียบุ๊กแล้ว และอีกจุดหนึ่งก็ถนนเจริญเมืองก็มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเยอะนะครับ มีร้านเปิดอยู่หนึ่งร้าน ปกติแล้วร้านประจำโอ๊ตอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวร้านมียังเปิดอยู่นะครับ แสดงว่าเขาปิด6 โมงนะครับ ซึ่งร้านส่วนมากจะปิด5 โมงนะครับ แล้วก็อนุสาวรีย์ช้างเผือกอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ เราสามารถซื้อนะครับ เครื่องใช้ของต่างๆได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ใกล้บ้าน ร้านนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้จะขายประเภทอุปกรณ์ก่อสร้างเช่นกันนะครับ มีแบบท่อนะครับ มีสายต่างๆ ส่วนร้านขายหลอดฟงหลอดไฟก็อยู่ด้านหน้าอีกนะครับ สวัสดีเจ้า ร้านปิดหรือยังครับ เอาอันสีพ่นมีกะครับ ที่กระป๋อง 50 บาทอะ
มีกระป๋อง 60 อะจ้ะ
60 ละกา อันร้านเมื่อกี้ขาย 60 นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าร้านนี้ขาย 50 หรือเปล่า เพราะว่าเคยซื้อ 50 บาทนะครับ 60 เนาะ อันเอาสีขาวสามกระป๋องนะครับ สีขาวมีก่อครับ มีครบสามก่อ เอาสามกระป๋องครับ จะเอาไปพ่นราว มันเป็นสนิมครับ เพราะผมเป็นเหล็ก มีก่อนะครับ โอ้โห ร้านของเยอะมาก
ของยอด
ได้แล้วนะครับ อุดหนุนคุณยายนะครับ เก่าแก่ ร้านนี้มีเก่าแก่มามากนะครับ คือก็ 60 นะครับ คือราคาก็แพงกว่าที่เคยซื้อ 50 บาท แต่มันก็ขึ้นมานานแล้ว แต่แค่ว่าถนนเจริญเมืองจะมีอยู่สองร้านที่เป็นขายอุปกรณ์ก่อสร้างแบบนี้นะครับ ในราคา 50 บาทนะครับ แต่อาจจะคนละยี่ห้อก็ได้นะครับ ยี่ห้อนี้โอ๊ตไม่เคยใช้นะครับ แล้ว EP ต่อไปโอ๊ตจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าโอ๊ตจะเอาไปใช้อะไรนะครับ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวโอ๊ตล่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อนะครับ เพราะว่าต้องไปเติมน้ำมันรถอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวะมาชมนะครับ ก็โอ๊ตก็ถ่ายทอดนะครับ ให้ชมนะครับ ชุมชนของโอ๊ตนะครับ ที่เป็นชีวิตประจำวันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ จะได้รู้จักกันไว้นะครับ พี่ๆที่มาเที่ยวเชียงใหม่ อยากเจอโอ๊ตก็ทักทายมากันได้นะครับ อยากใส่ชุดไทย อยากให้ออกแบบตัดชุดนะครับ ก็บอกได้นะครับ โอ๊ตยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ล่ำลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือน และรับชมโฆษณาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า